สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Pitsawat Wannafoo นะครับ ชื่อเล่นชื่อมาร์ค มาจากคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาศิลปศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผม ในวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอผลงานนะครับที่มีชื่อว่าดาวลูกไก่หรือว่า The Chicks Star นั่นเองนะครับ ซึ่ง ผลงานชิ้นนี้นะครับได้รับแนวคิดแล้วก็แรงบันดาลใจนะครับมาจากนิทานครับที่พวกเราต้องคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีในวัยเด็กนะครับ นั่นก็คือนิทานดาวลูกไก่นั่นเอง ซึ่งบางทีนะครับเราอาจจะ พบเห็นได้นะครับในหนังสือนิทานเด็กหรือว่าจะเป็นช่วงสมัยอนุบาลที่คุณครูแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ชอบเล่าให้ฟังนั่นเองนะครับผม โดยนิทานดาวลูกไก่นี้นะครับ ก็จะเป็นนิทานนะครับที่บอกเล่าถึงความอบอุ่นนะครับ ผ่านสายใยความรักความผูกพันระหว่างแม่ไก่แล้วก็ลูกไก่นั่นเอง โดยผมนะครับได้นำเอารูปแบบฟอร์มนะครับของไก่ แม่ไก่แล้วก็ลูกไก่นะครับนำมาเชื่อมโยงกันให้เป็นฟอร์มที่แม่ไก่นะครับกำลังฟูมฟักลูกไก่ไว้ในอกนะครับผมแล้วก็นำมาเชื่อมโยงนะครับกับ ดาวนะครับดาวลูกไก่นะครับ ซึ่งเป็นที่มาของตำนานของดาวลูกไก่อันนี้นะครับผมโดยจะเป็นการสื่ออารมณ์ด้วยการใช้ฝีแปรงการใช้สีใช้โทนสีนะครับเพื่อให้สื่อถึงความเป็นฟางข้าวหรือว่าความเป็นเมล็ดข้าวหรือเป็นวิถีชีวิตในทุ่งนานะครับแล้วก็เขียนทับลงไปเพื่อ ให้สามารถสื่อสารออกมาได้อย่างลึกซึ้งนั่นเองนะครับผม โดยนิทานเรื่องนี้นะครับที่ผมนำมาสร้างสรรค์นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นนิทานที่ดูแล้วอาจจะธรรมดาหรือว่าไม่มีเนื้อหาอะไรมากมายนะครับ แต่ผมต้องการที่จะนำมาสร้างสรรค์ให้เป็นผลงานศิลปะนะครับ ที่สะท้อนให้ถึงความทรงจำนะครับ ความประทับใจในวัยเด็กนะครับที่มีต่อผลงานศิลปะนะครับ ในชิ้นนี้นั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ